ขนมปังมันฝรั่ง ไก่หยองน้ำสลัด หน้าตาเป็นแบบนี้ แป้งฟูฟู ไก่หยองปุยและฟูมาก เกรด ปุกปุย เป่าไม่ปลิวหนึ่งชิ้น ดีมาก เนื้อขนมปังทำจากมันฝรั่ง ขนมปังมันฝรั่งมันจะนุ่ม เนื้อขนมปังทำจากมันฝรั่งเว้ย มีส่วนผสมของมันฝรั่งต้มนึ่งบด มาในทรงวงรี แพรเต็มกล่องเต็มสูบเต็มแล้วไก่หยองนี่เยอะไปไหน เยอะมาก ส่วนน้ำสลัดนะคะ น้ำสลัดคือน้ำสลัดแซนด์วิชโรงเรียน เป็นสูตรน้ำมัน เป็นสูตรน้ำมันมะกอก น้ำตาลออร์แกนิก น้ำตาลน้อยมาก หวานน้อยมาก แต่น้ำสลัดฉ่ำมาก ทำยังไง จะทำยังไง โอ้โห ดู อืม ดูความฉ่ำของน้ำสลัดก่อน อืม ปุยอุกจุกปุยมาก เนื้อ อืม เนื้อจะ ไม่ถึงกับแน่น ไม่ถึงกับเบา มันจะให้เนื้อเบาเป็นไปไม่ได้ เพราะด้วยความที่มันมีเนื้อมันฝรั่งอยู่ในนั้น อร่อยมาก เพิ่มไปใส่ อืม อืม อืมขับต้อง อืม อืม เนื้อมันฝรั่งระยงระยายมาก จริงๆ เลี่ยงฉ่ำ กินคู่กันกับหวานเล็กๆอ่ะ ของไก่หยองนี่คือดีมาก อืม อร่อยมาก เราเอาเนี้ย ดิบ อุ้ย ที่อยู่ด้านข้าง ฉ่ำมาก อืม อร่อยมากเลยนะ ชอบมากเลยนะ ไปกินดูแล้วคุณจะรู้ว่าการกินขนมปังมันฝรั่ง หรือการกินขนมปังแบบอ้วนน้อยอร่อยนะเป็นเท่าไหร่ ดีมาก อุยมาก จุกมาก ชิ้นเดียว จอด กินดูแล้วรู้ว่าเนี่ยคือขนมปังมันฝรั่ง รู้เลย รู้เลย วิธีการทำนะ เราเอาแป้งโฮลวีตแบบละเอียด นวด นวด นวดกับมันฝรั่ง นวดให้ซึมเข้าเนื้อไปเลย อร่อยมากเว้ย รอบเดียว ไปจอง